ดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณเสือ
อ่า
ให้อย่างอยู่ ฮะให้อย่างอยู่
ทำอะไรอยู่ครับ
จับนิ่งๆกับลูกจับนิ่งๆจับกล้องนิ่งๆกับมันละลาย ขยับมาซ้ายขยับมาขวามือน้อง
อ้าว ชุดเมื่อวานเนี่ยซักป่ะเนี่ย
ไปแป๊บเดียวบ่ จะเข้าอย่าง มันมัน
เก่งข้าวตัดโบราณ
ทำ ทำเหมือนเหมือนจะเหมือนจะไล่ไล่สดเนาะทำทางทาง
เนี่ยมีแบ็คกง background เนี่ย
อืมไปเกาหน้าเห็นไหม
background ตู้
สไตล์ไหนย้ายไหน ตาไหนครับ น้องดิน
ตาตารับแล้ว
เอ้า
ตาหิวตาไปทำงาน
ตรงนั้นไหน
ทำงานที่บ้านตาอย่างพวก อีตาตีตาไปทำงานอีตากวด หลานไม่ได้กิน
อะไร นะ
มาหลังมาไม่กิน เอาย้ายแล้วหน่อย
ย้ายนะ ย้ายอยู่นอก
วันนี้ไปหายายกับเรา เอากล้องมาเตะตาดูเอากล้องช่วย สีเข้าหน้าก็
พ่อยายเดินเลี้ยว
สีเข้าหน้าก็กล้องลีนเนาะเดินเร็วว่ะหรือเดินจ้า
ฮะ
น้องลีนเดินเร็วว่ะหรือเดิน
น้องเดินเลี้ยว
วิ่งก็
ทั้งหมดหยิบตักก็ได้ทั้งหมด หยิบตักเลยมันจะได้กินทั้งหมดนี่ไง เออหยิบตักหยิบกัก หยิบตัก
ไม่อย่างลูก
ทั้งหมด
ไม่อย่างลูก
แม่
นี่
ขอว่า
ทำกับบ้านละ
อืม อัน
ไม่อย่างความลูก
ถอ อามด ทา ทาแม่
ต้องอ่านหนังสือแล้วลูก อันนี้อ่านหนังสือเหรอ เอาเนี่ยขยับหน่อยนะพี่ดิษ ขยอยไปตั้งหลังนะเส้นนะ ได้นะได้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  ได้ใส่ขอนะได้มันจะน้องขยับเหรอ แม่ไม่ได้ว่าข้างนอกขยับนะ มาขยับมา ขยับมาแม่บอกว่าซ้ายนะได้ดีขอน้องนะเอาเอาวันไหลมาตั้งหลัง ลิ้น ได้นะเอาหมุนไปตั้งหลัง
หมุนไปทาง
นี่ผ้าเอาหน่อย เอาผ้าหันผ้าเอามากับหันผ้าเอามา นะ อาบน้ำยังเนี่ย เอาอยู่ล้างไหน ล้างของหน้ามาแล้ว
เลย
เอา มาเอากับแม่ก่อนแล้ว ย้ายมันมาดิ
ระบบเปิดไฟตรงนั้น
เปิดแล้ว
มาก่อนไป หลอดไฟแม่งมันเบิดจากอะไรนั่นเป็นหาอะไรวะ
การ์ดบนบ้าน บ๊ายบายบาย
มาดื้อหมามันก็ อย่ากวนใจตายย้ายมาลูกเล็กนี้นะนี่นะเดี๋ยวแม่จอยปอทำอันนี้ก่อน ต่อไปก่อนนี่นะ
บ๊ายบาย
มาจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
กดคือพี่กิ๊ฟ
โอเค ไม่อยากอยู่
เอิมพอทีบี
ไอ้กินข้าวก็ไม่อยากน้องดาววันนี้
เหมือนเข้ากับโบราณนา
ข้าวอย่างจัง อย่างก็
โบราณนา
เอาโบราณนะล้ำเหรอ
ล้ำ
ล้ำขนาด
ล้ำขนาดนะ
เนี่ย ชอบเหรอ ชอบกินเหรอ
โอ้พี่จะบอกกินเมื่อกี้เอามากินให้หมดทุกคน
แล้วก็แป๊บ
ก่อน
อะไรอย่างเจ้า
อากล้ำ
เอา นักมาอย่างกันนั่น เอาหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวา ไอ้ก้อยไอ้แนวคอเคล็ดนะ
นะ
นี่หยังรับแป๊บนี่หยัง รับ
อืม
พอเวลาน้องดาย่างย่ำ
ดูฟันดูฟันตัวเอง
<laughs> ฟันหล่อเหรอ
ขนาดได้คุยกับป้านะไม่ได้ไม่ได้ฟัง
แล้วฮะ
เที่ยวฮักเอาไปยังไงฮักอ่ะ
หรอก ดู
เปล่าเหรอ
เออแบบได้เต่า มันโยกเยกลักกับมันกะฮักเอง
อ๋อ
มันโยกเยก
โยกเยกอย่าไปอย่าไปเดาะมันนะฮะ
ฟันฟันมันไม่อยากอยู่
อย่าไปเดาะมันอย่าไปจับมัน
ฟันในนี่ไงฟัน
เดี๋ยว ห้ามเอาลิ้นเดาะมัน
ฟันน้ำนมหลุด
เดี๋ยวมันก็รุดเดี๋ยวเคี้ยวไม้ก็ออก
อืม
มันหักแล้วเศษมันอยู่ไหนอ่ะ
อีตายเอาไปขวางไว้หลังคาแล้ว
โอเคเอาความว่าเหรอคะบอกว่าฟันเก่าหายไปเอ้ยก็รุดไปฟันใหม่ขึ้นมาเด้อ อืม
ฟัง
อย่าไปเอาลิ้นเดาะนะก็
ฟัง
น้องดาอยู่ตรงๆกันลูก
ฟังเก่า ไป นะ
ไหนพอละไหนพอละ พอเราไปดินว่าลูกอย่างพอละ อุ้ย ไอ้นอนแอ้งยิ่งอย่างนั้นน่ะ เอ้า ไหนว่าลูกนอนไอ้แง่งน่ะแล้วใส่เสื้ออย่างน่ะ
ใส่เสื้อที่ว่าส่งมาให้ไง
ฮะใช่เหรอ
ใส่เสื้อที่ว่าโอบส่งมาให้ที่มันเป็นลายมักกี้เมาอ่ะ
อ้าวเหรอมาเห็น ตอนแรกใส่สีแดงเจ๊กะ
ไม่เลี้ยงไก่ไก่
ฮะไอดินเปลี่ยนชุดดอตอนแรกใส่ไอดินใส่สีแดงเจ๊กะ
โอ้ อันมั่งเนี่
เออน้องดา
ย
อ่ะ
มาหู้
จะซองพอกะน้องดาซองพอกะ เปิดกล่องเปิดกล่องกล้องหน้าดูดิ
ปีดินมังหมาเฮือพอ ปีดินอย่ามาเอาโต๊ะหันน่ะ
นี่อย่าง
โต๊ะอยู่หันดิ
วาดรูปอะไรนะให้ใคร
ฮะวาดรูป ไอดินวาดรูป
เนี่ยดิ
ไอ้ยะอันไหนกับกล้องอีก <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะข้างไงล่ะ <laughs> เป็นเด็กวิ่งหนาวก็ หนูเป็นอย่างก็
เจ้า
เจ้า
หนูเป็นคนดีหนูเป็นเก่งหนูทำได้หนูมังถูกยากเย็ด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 
โอเคเก่งมาก เอาไม้ล่าหนูเป็นอย่างก็อุ้ยดีอุ้ยชาติ
คนดีหนูเป็นคนเก่งหนูทำได้หนูมันถูกยอดเย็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 ด
ไปว่าสอง
เย็ดดีจ้าน้องนะ
ต้องมีท่า action นะ
yes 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 yes
เย็ดเย็ดเย็ด
yes
เย็ด เย็ด
<laughs>
เย็ด
แล้วศีลเหรอ ศีลแปลว่า
แต่ว่าปกติถ้าทำผิดถึงแต่ว่าไม่ปกติ
จะมาลงแล้ววะ บออันนี้มันเป็นอันนี้
ศีลมีกี่ข้อ
สิ่งมีก้าก็
ยกมือตัวเองกี่ข้อ
ย่าก็
อ่ะข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์
ข้อที่หนึ่ง เป็นจากการ ศีลข้อที่สอง
ที่สองเว้นจากการลักทรัพย์สิ่งข้อที่สามเว้นจากการ
ประพฤติผิด
ในกามสิ่งข้อที่สี่เว้นจากการพูดเท็จสิ่งข้อที่ห้าเว้นจากการดื่มสุราเมรัย
โอเคเก่งมากแล้วอย่างแฮม
เอิ่มมะหัว
ดิ้งแดง
อ่าคิดกันกะติ๊กตอกติ๊กตอก
ยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่ม
ยี่สิบยี่สิบ
ยิ่งหวงยิ่งหายยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่มยิ่งให้ก็ยิ่งได้
โอเคแล้วอย่างแฮมกตัญญู
ตันยูคือรู้
ก กตัญญูคือรู้คุณกตเวทิตาคือตอบแทนคุณ
กตัญญูกตเวทิตาอู้รวมกัน
คือเครื่องหมายของคนดี
อ่ะอู้ไม่กะอู้รวมกันแล้วก็ อู้รวมกันกะ
โต้ตามสาย
กตัญญูกตเวทิตาคืออู้รวมกันกับน้องดา เอาไหม
หมายของคนดี
เลี้ยงได้
อู้ดีกะอู้ไหม
น้องจำบ่ได้แล้วอ่ะ
อ่ะกับป้าบอกนี่หรอกตัญญูกตเวทิตาคือ
กตัญญูกตเวทิตาคือเครื่องหมายของคนดี
โอเคเก่งมาก เลยอะแฮม
แล้วแล้วเอาข้อแล้วเย้น้องใด
อ่ะพี่ดินช่วยน้องกะบอกน้องกะแฮมอะอย่างแฮม
อยากสี
อืมนอน
โอ้ย
อยู่ในที่ที่ดี
น้องดาววาดรูปหรือเปล่า
ว้าอันนี้เลยเหรอ
น้องดาฮะเขียนกอไก่หรือเปล่า เขียนกอไก่ได้ยัง
เอิม
ฮะ
อืม
ฮะเขียนกอไก่ยัง ฮะเขียนได้กันได้เขียนได้ห้องกอวางวางไปดิ้นยังวาดรูปน้องดากะฮะเขียนกอไก่เขียนตัวเลขให้มันงามๆ เดี๋ยวขึ้นปอนุบาลสามเนาะขึ้นปหนึ่งเดี๋ยวก็เขียนได้เก่งๆห้องกอฮัดเขียน อ่ะอย่าจกปากสกปรกมาเอามาจก
เอานะเดี๋ยวนะ
เอามือจับนั่นจับนี่ไว้ใส่ปากเชื้อโรคนะย่างขึ้นมาสบายนะน้องดาห้องกอเชื้อโรคนะ ไหนพอเล็บล้อเล็บดังเปล่า ตัดเล็บยัง
นี่ก็เลย
พอละตัดเล็บยัง
เอาลงละ
ต้องตัดเล็บให้สะอาดหน่อยให้มันดำนะเชื้อโรคมันอยู่ปลายเล็บนะองกอเวลาน้องยิบอย่างเข้าปากอ่ะเชื้อโรคมันเข้าปากนะน้องดาวองกอย่างน้องดาวบาดสบายนะเชื้อโรคนะ เข้าใจก็ หึ
อ่ะอ่ะสีเหลืองไว้ก่อน
อะไรอย่างแฮมก็นึกออกก็น้องดามี อะไรอย่างแฮมถามพี่ถามพี่บินเหรอถามพี่ว้าเหรออะไรอย่างแฮมเหลืออย่างแฮม
นึกออก อีวาคืออะไรอ่ะ
เหลืออย่างแฮม
แถมอันคืออะไร
ที่ยังไม่ได้อู้ เหลืออย่างแฮมยังไม่ได้อู้
อยู่ในที่ที่ดี
ฮะเหลืออย่างแฮม
อยู่อยู่ในที่ที่ดีงั้นดีแน่ อยู่ในที่
เกิดใน
ในที่ที่แย่
ก็ดี
ดีได้
เกิด
ส่งไปไม่ใช่เหรอ แล้วอย่างแฮม
เกิดใน
พี่ว้าบอกน้องกะ
ที่
อย่างแฮมยังมาจบเจ้าน่ะ
ที่ที่แย่ ก็ดีได้ เกิด
น้องดากับฟังฟังพี่ว้ากะฟังพี่ว้ากะโอ้ตัวพี่ว้ากะ
ที่ไหนก็ดีได้
โอ๊ยข้าฝันดี
กว่าไม่ เดี๋ยวลง ลงนะคะ
นะ นะเจ้า
หื
นะ
เจ้า
เป็นเรื่องดีนะอย่าดื้อนะน้องกองตั้งใจเรียนหนังสือนะ
เจ้า
น้องนะอยากเป็นอย่างโตขึ้นอยากเป็นอย่างอยากเป็นคุณหมอหรือเป็นคุณครู
เป็นคุณหมอ
หรือเป็นอย่างเป็นพยาบาลหรือเป็นอย่าง
โต น้องโตขึ้นนอกจากเป็นพยาบาล เป็นคุณหมอ
เพราะ
ปีว่าโตขึ้นปีว่าจะจะได้เป็นคุณครู ปีดึงโตขึ้นปีดินจะเป็น
เป็น
จะเป็นยามาหู้น้ำมาหัว
เอ้าก็ถามก็ถามพี่ลิ้นครับพี่ลิ้นโตขึ้นพี่ลิ้นอยากเป็นอย่าง
ปีดินปีดินโตขึ้นปีดินจะเป็นหยัง
เป็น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 
เป็นตำรวจหรือทหาร
อันนั้นนั่น เป็นหยังพี่ลิ้นลองว่าเป็นหยัง
ฮะ เป็นป้า
เป็นหยังวะ
ทร
เป็นหยังวะ อ่ะน้องล้างนั่งตรงนี้ค่ะลูกเป็นหยังก็
เป็นพระ
เอาเป็น
เป็นผู้เจ้า
เอาบัวเจ้า อืมบวชเจ้าก่อนเนาะบวชก่อน แล้วก็ก็ไปเป็นครูอาจารย์อะไรอย่างพระ ทหารตำรวจคุณหมอน้องย้ำน้องย้ำอยากเป็นพยาบาลพ่ออย่าง
พ่อ
เปียเขา
มันได้เงินเลี้ยงนัก
ฮะ
มันได้เงินเลี้ยงนัก
เงินนักตรงไหน
ตาเมาตาเมาบอก
ต้องเป็น ต้องเป็นหมอนู่น
เป็นคุณหมอกะเงินเดือนมากกว่าพยาบาลนะ
เป็นหมอ เออ
ถ้าเป็นพยาบาลก็ดูแลคุณตาคุณยายได้ดูแลแม่ พ่อป้าได้เวลาเวลาป่วย
ต้องเป็นหมอได้เงินเดือนเยอะกว่า
เวลาป่วยดูแลได้เวลาบ่สบายดูแลได้
เป็นพยาบาลได้น้อยกว่าต้องเป็นคุณหมอเท่านั้นถึงจะได้เยอะ
ถ้าเป็นคุณหมอก็ได้ตรวจคนไข้ได้ดูแลตายายดูแลป้าลุงดูแลพ่อกับแม่ไง
อันดับแรกจะต้องเรียนหนังสือให้เก่งก่อน
ได้ยินก่อนนะ
ได้ยินเจ้า
เวลาไข้ป่วยต้องนะก็ต้องรักษาก็คือคุณหมอแต่พยาบาลก็คือผู้ช่วย คุณหมอคือตรวจไข้เหมือนกับที่เวลาน้องน้องดาไปหาหมออ่ะน้องดาสังเกตหรือเปล่า คุณหมอเนี่ยอย่างพ้องคุณหมอเป็นจะได คุณหมอต้องดูแลใจดีเหรอ น้องดาหันหลังใส่เหรอ <laughs> นี่หันหลัง
รอแป๊บนะ
ฮะ
โอ้โนรอแป๊บรอแป๊บ
นั่นน่ะน่ะ
อะไรนี่
ทายามองอ่ะเอายามองขึ้นตาตัวจ้ะ
ซ้อมเป็นพยาบาลเหรอ
เออทายาแล้วก็ไปล้างมือนะทาแล้วก็ต้องล้างมือเพราะเวลาน้องดายิบอย่างกินมันเข้าปากมาต้องล้างมือนะล้างสบู่นะ ขาไหนคะขาคะ
จะไม่ลงสีขาว
ขาขาคะ
เจ้า
ไม่
เจ้า เอาหันหันกล้องไปตั้งน้อยกะ หันกล้องมาตั้งนี้หน่อยหันกล้องมามาหน่อย โอเค โอ้ หันมาให้น้องดาหน่อยกะ หันมาให้น้องดาตัว หันมาให้น้องดาตัว โอเค
อู
ปึ๊บ
no
ปึ๊บเป็นพยาบาลก่อนเหรอ นะ
oh no
ผู้ช่วยพผู้ช่วยหมอพยาบาล
no Mommy mommy
ต้องน้องดาต้องเรียนหนังสือก่อนนะต้องตั้งใจเรียนหนังสือก่อนนะก็ถึงจะเป็นพยาบาลได้นะ
Mommy
นี่ก็
ได้เจ้า
ตั้งใจเรียนหนังสือให้จบ
Mommy
ขยันอดทนก็ ตั้งใจเรียน
Mommy
อย่าเกเรก็ เกเรกับบัจโจ๊กนะเรียนหนังสือ
Mommy Mommy
สโนกี้อ่ะที่ออฟเซ็ตสูงนะ
<laughs>
ค่อยไปเปลี่ยนหนังสือพิมพ์ใหม่
Mommy
บีบบีบใส่ฝาเลยน้องนะ
Mommy
บีบใส่บีบใส่แล้วก็ลูบลูบลูบที่หลัง บีบบีบเป็นจุดเป็นจุดแล้วก็ลูบลูบลูบ เดี๋ยวอันนี้มันแซดนะ ลูบลูบลูบแล้วก็ปิดฝาวางไว้ก่อนกะลูบ บีบบีบบีบแล้วก็เอา เอาวางไว้ปิดฝาก่อนนะเดี๋ยวมันแซดลงมานะ
วิ่ง
แล้วก็ทาทาทา อย่าวางวางเหียเดี๋ยวมันแซดใจที่นอนน่ะ
มี
ต้องปิดฝาก่อนทุกคน ก่อนจะวางต้องปิดฝาก่อน นะ
เลเก้าเลเก้าเล
เจ้า
เดี๋ยวมันเลอะที่นอนโอเคเก่งมาก แล้วยามองที่ไหนยามอง
เอิมยาก่อนนะ
ก็บ่มี
รอแป๊บนะ
ก็บ่มี
ก็พี่ว้าอย่างนั้น
ลูก
ถ้ากว่าลูก บ่มี
ปีวาปีดิงเล่นอูโน่ปีวาก็เล่นอูโน่
พี่พี่ดิงกับพี่ว่ามันช่วยน้องดาทายาให้ตากะลูก
ขอเล่น
เอายามองมันทาขาให้ตากะ แล้วก็เล่นใหม่ มาช่วยน้องดาทายาให้ตาก่อนเร็ว
ก็พี่พี่เอาไงไปไปไปลง งง
ทาแล้วเหรอแล้วก็นวดด้วยกะ น้องดา น้องดา นั่งดีๆโอ้ยนั่งดีๆยกขาเน็บขาด้วยกะ ยาให้ตาล่ะ
ไม่ลงไปเลย
โอ๊ย
ผู้บ่าวโรงเรียน
นี่ไข่ต้ม
ยังไม่ได้ต้ม คันเห่าอะ มีเห่าอะน่ะ มันทักนะทักผมเรา มันซักผมนะ
เจ้า
โอ้โหแต่ละกัน
ฉันมีมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ผมก็เข้าห้องน้ำ
เขาอ่าน
ต้องนะฮักเขียนหนังสือนะ
ตั้ง
นี่ก็ฮักเขียนกอไก่เขียนตัวเลข ว่างๆอ่ะเลิกเรียนมาเหมือนพี่ดิพี่ดิ้นว่าลูกน้องรักอะฮักเขียนกอไก่
เจ้า
พออยู่จันทร์อนุบาลสามน้องรักอะเขียนได้อยู่ปหนึ่งก็ได้เขียนได้เยอะกว่า รหัสอ่านพี่ว่าพี่ดิ้นสอนอ่านก็
น้อง
โอ้โอ้แซดแซดแซดลองมาแซด
อ้อยดีเสร็จแล้ว
อ๋อเดี๋ยวมันเปรี้ยวโป๊กใส่เสื้อนะน้องดาน่ะ ป้าบอกแล้วว่าให้เอากำดีๆแล้วเอาวางยศไว้ที่ขาตาน้องดาถือกันนั่นเดี๋ยวมันก็ยศใส่เสื้อน้องเนาะ บีบแล้วก็เอาหัวมันลงที่ขาตากะ เนี่ยเอาหัวมันมาวางไว้ที่ขาตาแล้วก็ไปเอามือลูบๆอย่างนี้ก็เจ้า
ไม่อะไรอย่างอ่ะ
เจ็บ
ถ้าจะเอาวางลงนะเอาปิดฝาก่อนเดี๋ยวมันจะไป เอามือไปต่ำใจแล้วมันจะแซกออกมาแน่น้องดา ปิดฝายัง ปิดฝายายังปิดฝาตัวเองอย่าลืม เวลาบัดเช้าแล้วโรงแรมมันปิดฝาไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมันจะแซดออกมาแล้วมันเลอะตีนอนมันเลอะใส่เสื้อใส่ผ้าเข้าใส่ก๊อก
เป้า
น้องน้อง เอาเลย เอาลงเลย
ถามตาเหรอ ตาเหนื่อยก็
ตา
ตักน้ำให้ตาตัวเองให้ก็ตามาถึงตักน้ำให้ตาตัวเองนะ น้องดา ตักน้ำให้ตากินตัวเองนะ
เจ้า เจ้า
บอมี
เอา
บอมี
ทายาให้ตาไง
<laughs>
เอ้ย
อย่าลืมปิดฝา มันอย่างนั้น เออ เนี่ย
บอมี บอมี
หาข้างเดียวเหรอ
หมอมี
โอเคไหม
โอเค
เป็นเด็กดี
วันพุธวันเสาร์วันนี้กับวันเสาร์
<laughs> วันนี้วันหยังวันนี้วันเสาร์ก็เป็นวันติดกับเป็นวันเสาร์แล้วเป็นวันเสาร์อย่างแหมมั้ง
ของผู้ยุทธอะ
เดี๋ยวฉันนั่งสวน
แล้ววันนี้แล้ววันหยังวันนี้วันหยัง วันนี้วันหยัง
วันนี้มาเอ้า
เพียง เพียงแค่
เอ้าหมอหู้ได้อะลูกหมอหู้มาได้ น้องเรียนน้องน้องน้องน้าเป็นนักเรียนเรื่องนี้น้องต้องหู้ดิ
เอ๊ะจะเป็น
แม่น้องใช้มาปีวัดแต่หรอก
เอ๊ะเดี๋ยวเพียงหน้าตัวก็เป็น
ดิน ไอ้ดิน ไปวะ น้องดาห้องไปดินก็ปีวะหรอ
ปีดิงปีวามาคุยกับป้าโอ๊บ
แล้วเรายังอยู่กันนั่นยังอยู่ครบอยู่กับพี่ดินพี่วา กับตากับยาย ว่าใครจะเล่นได้ ได้สมาธิเก่งกว่ากัน ฝึกสมาธิกัน
ระวังน้องกินกินเหล้าต้องน้องกิน เนี่ย แกงผักกาดเลยนะ
<laughs> ไข่ว่าแกงว่าไม่อันนี้เนี่ย
ดา ก็แกงผักกาดแรงแกงหน่อไม้
ไปยังมา พออย่างพอข้าววะ เดี๋ยวพอหนัง
อืม หนัง
ไอ้ดินมาเล่นบอลวะ ไอ้ดินเล่นอยู่บอลอีกเหรอ
เอาแล้วอย่างนั้นน่ะละออนอย่าปิ้งอ่ะ
ไม่อย่างอ่ะ ว่าเอาพี่ว่า
แต่แต่ไข่วิ่งจัดเพื่อน เอาเอาพี่เหมียวไปนอนหรอปะ ซ่อหาเตียวมันกูมันน่ะน้องลิ้น ได้ยินก่อน มันผูกซ่องกับป้านะก็
อุ้ยเข้าด้วย
เดี๋ยวมันมาใส่เข้ากับกูมันแมสมันน่ะ น้องลิ้นต้องใส่ใจน้องลิ้นต้องดูแลเสื้อผ้าตัวเองด้วยนะ เวลายายซักแล้วน้องลิ้นก็ต้องพับแล้วก็เอามาใส่กูกัน เจ้ากล้วย ไปนอนไป ตาวาวแวววาวเลย ตาแม่ วาวลูกว้าวว้าวว้าว
อยู่ที่
มาดูบ้าน
ไปเอาเอากล้วยไปนอนไป หวัดดีกัน
มาดี
หวัด ไหนๆเอามือมันยกมือกะหวัดดีกะ เอามือมันยกหวัดดีครับ ยกขึ้นหวัดดีครับ ขอมือมันขอมือ สวัสดีครับ ไปเอามันไปนอนปะ
ผมชื่อเด็กชายเขาก้อยครับมาจากโรงเรียนบ้านจุ้งจงศรีครับ
ครับ อยู่ชั้นอะไรอย่างเนาะ
อยู่ชั้น อยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งครับ
อ๋อบ้านหนึ่งเอ้าจะเต่าลงดาลงดาอยู่บ้านสองอ่ะจะเต่าลงดาแล้วน่ะจ้ะ
ปีปีวาอยู่ปสาม
อืมแต่น้องดาไงน้องดาอนุบาลสองมันจะกะ
แม่น
เราเขากล้วยอยู่อนุบาลหนึ่งอีกมันจะเต่าลงดาแล้วน่ะ น้องดาแล้วตั้งใจเรียนหนังสือนะ
ดอกกล้วย ดอกกล้วยแช่ไปแล้วดอกกล้วยก็ ต้องขึ้นหรือบางหนึ่งดอกกล้วยเป็นน้องของน้อง
เรา อ่ะเอาเฉาก๊วยไปนอนได้แล้วไป ไปเอาเฉาก๊วยไปนอนได้แล้ว
ดีแล้วนะคือ
สาว ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
นะ ก่อนก่อนไปอ่ะแม่ก็อยากฟัง
บ๊ายบายบ๊ายบายแหละ
หนึ่งเรื่อง
บ๊ายบาย
โอเคเล่นละเก็บนะพี่ดีเล่นละเก็บไว้ที่เก่านะเข้าใจไหม เก็บใส่กล่องไว้อย่างเหมือนเดิมอะตะกร้าสีชมพูอะที่แม่เอาวางไว้เฮือ เล่นแล้วรู้จักเก็บ
ครับ
อย่าเลอะเทอะอย่าฮื้อ เต็มตี มาเรียบร้อยแล้วก็ ต้องมาให้ยายมาเก็บมาได้น้องลินเล่นแล้วนี่ต้องเก็บเองเข้าใจไหมเข้าใจก็ แม่อย่างต้องเก็บทุกอย่าง วาดรูปก็ต้องเก็บมันเลอะเทอะตรงไหนน้องลิ้นก็ต้องเอามาอยู่มากวาดเช็ดอืมเดี๋ยวมันยามตีตีนนะก็เข้าที่นอน แล้ววาดรูปแล้วแล้วการไหนมามาเอาวาดรูปให้แม่ฟอเลย วาดรูป นะวาดรูปอย่างครับ นิด
เออ
โตขึ้นอยากเป็นอย่างก็
พระ
อืมค่ะ บวชพระก่อนนะ
ลง
อยากเป็นอะไรนะ
เป็นพระบวชบวชพระ
ที่มา
เป็นเจ้าอาวาสนะ
<laughs>
เป็นเจ้าอาวาสนะ
มันอยากเป็นหมอเหรอ
เป็นพระนักเทศน์
เป็นหมอเป็นครูเป็นทหารเป็นตำรวจ เป็นเป็นทนาย <laughs>
ปีว่าได้เห็นมาว่าทหารเป็นอาหาร
ทหารแม่แม่ไม่ได้บวชเนาะ แล้วปีวาแล้วปีวาอยากเป็นอย่างเหรอ
หรือว่า
อ่ะน้องดามาบายบายก่อนเร็วพี่ว่ามาบายบายก่อนเร็วเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำละ
อันดามาบ๊ายบาย อันดา
เป็นเด็กดีนะอย่าดื้อนะวันเสาร์วันที่นี้โจอย่างย้ายฟ่องผ้าพาอย่าง
ก็อันดามันแย่จะได้อันดามันนอนเล่นอีก
นะ <laughs> พี่ว่า โจยาซักผ้าอย่าง ก่อนบ้านถูบ้านหรือยังนี้วันนี้วันนี้ย่าอย่างพ่อง ล้างถ้วยหรือเปล่า บอกแม่ดิวันนี้ช่วยอย่างย้ายพ่อง
ดีว่าอะไรอ่ะ
นะ นี้วันนี้ช่วยอย่างย้ายพ่องเสาร์อาทิตย์เนี่ย ช่วยอย่างย้ายพ่องผ้าผ้า ตากผ้า นั่งดีๆอะ จะมา
แม่ก่อนครับดี
นั่งดีๆกันลูก จะเล่นเดี๋ยวก็ไปเล่นจากลูกกับแม่ก่อน
ๆพูดกับแม่ก่อน
โอเคบายบาย นอนรับฟังดีเป็นเด็กดีวันพุธช่วยย้ายกวาดบ้านถูบ้านนะ ผ้าผ้านะ
ครับผมสิ
ผ้าผมอีกอะ แล้วเสื้อผ้าในในถังอะในล้างของน้องอะน้องก็แยกออกมาอันไหนที่ใส่ได้น้องก็เอาใส่ตู้
อย่าให้บ้านรกจัดบ้านให้เป็นระเบียบกวาดบ้านถูบ้านอย่าให้มีฝุ่น
ปูนแล้วมันภูมิแพ้
เดี๋ยวเป็นภูมิแพ้
นี่ก็
ไปวะไปวะเอามา
เสื้อผ้าอย่าให้เหม็นอย่าแช่ชามอย่าแช่ทิ้งไว้กินเสร็จแล้วช่วยยายล้างเลย
มันเป็นแบคทีเรียนะนี่ก็ ชามอะ
ขยะอย่าให้ล้นเต็มแล้วก็ไปทิ้ง
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
อย่านอนดึกนะลูก
นอนหลับฝันดีครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ทั้งน้าอย่างอยู่
วางยา
<laughs> แล้วหาเตียวคือป้านะเตียวสีดำนะเนี่ยกูกับเสื้อเนี่ยเสื้อฟอในลังน่ะน่าจะมีในลัง แต่
มันจะมีครบชุดมันอยู่